สวัสดีค่ะ พบกับ NOIRRY Veggie Channel เมนูเจง่ายๆทำได้ที่บ้านคุณ วันนี้โนมีเมนูยำเต้าหู้ฟูเจมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมเต้าหู้ฟู เต้าหู้ขาวแผ่นบดละเอียด ผักขึ้นฉ่าย ถั่วลิสงคั่ว แป้งชุบทอดสำเร็จ เกล็ดขนมปังกรอบ มะม่วงซอย ส่วนผสมน้ำยำ น้ำตาลทรายเคี่ยวหรือน้ำเชื่อม ซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว พริกแดงสดหั่นขวางบาง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำส่วนผสมของน้ำยำกันไว้ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็จะมีตัวซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ ซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมไว้แล้ว เราก็จะมีน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะพาตวงไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะผสมกันลงไปเลยพร้อมกัน แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะ เทใส่ไปด้วยกันเลย จากนั้นก็คน3อย่างเนี่ยให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกซอยที่เราซอยเอาไว้ อันนี้เผ็ดมากน้อยเนี่ย แล้วแต่เราต้องการนะคะ เราสามารถจะใส่มากใส่น้อยนี่คือแล้วแต่ อันนี้เราจะเหลือไว้หน่อยนึง เราจะเอาไว้โรยตอนที่เราจัดจานให้สวยงามนะคะค่ะ อันนี้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวน้ำยำเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทอดเต้าหู้ฟูในครัวกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมส่วนผสมของตัวที่เราจะทำไอ้ตัวเต้าหู้ฟูทอดนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้เป็นเต้าหู้ที่เราบดละเอียดแล้ว แล้วก็ตัวนี้เกล็ดขนมปังกรอบนะคะตัวนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ เราจะเอามาช่วยเขา เพราะถ้าเกิดว่าเราทอดไอ้ตัวเต้าหู้อย่างเดียวเนี่ย เต้าหู้มันจะมีความเนื้อแน่นแล้วแข็ง เวลาทอดออกมามันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็เหนียว เราก็เลยจะต้องใช้ส่วนผสมตัวเนี้ยช่วย เพื่อที่จะให้เขาเบาตัวขึ้น แล้วเวลาเราทานเราจะมี texture ของความกรอบ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาทอดเดี๋ยวเขาจะไหม้เกินไป ถ้าเกิดใช้ไฟแรง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับเขาใส่ ลงไปใน หม้อทอดนะคะ เวลาเราใส่ในหม้อทอดเนี่ย เรา จะใช้วิธีการ ขยายเขานิดนึง เรานะคะ เราก็จะปั่นๆขยายเขา ให้เขามีความ เป็นฝอยๆฟูๆ ใช้ เราคอยเปิดหม้อแล้วเราก็คอย มา เกลี่ยเขา เพื่อที่จะ เหลืองแล้วนะคะเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองทั่วกันแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ หรี่ไฟ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ นำไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดจานนะคะ หลังจากที่เรา ทอดตัวเต้าหู้ฟูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมาจัดจาน เราก็จะตัก เนี่ยใส่ในจานที่เราเตรียมพร้อมจะจัดเสิร์ฟนะคะ ใส่ลงไปเลย เขาก็จะมีความร่วนๆซุยๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัว มะม่วงนะคะ มะม่วงซอย โรยไปที่ด้านบนของไอตัว เต้าหู้ฟูนี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือล้างแล้วนะคะ มะม่วงซอยของเรา มะม่วงแล้วแต่พันธุ์ด้วยค่ะ บางทีบางพันธุ์เขาก็จะสีออกเหลืองๆ บางพันธุ์ก็สีขาว แต่ว่ามันก็จะมีความแข็ง นะแล้วเราก็โรยด้วย ถั่วลิสงคั่วนะคะ ชอบมากน้อยเราก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ เราก็โรยด้วยพริก แต่งหน้าให้สวยๆนิดนึง พริกซอยที่เราซอยไว้นะคะ เราตบท้ายด้วย ใบขึ้นช่ายจัดแต่งเขาหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำเต้าหู้ฟูเจค่ะ น่าทานไหมคะ เสิร์ฟพร้อมกับ ตัว น้ำยำที่เราทำเตรียมไว้นะคะ เรายังไม่ได้ราดเพราะว่าเผื่อบางคนไม่ชอบทานแฉะ บางคนก็อาจจะอยากจะตัดแล้วก็ใช้วิธีการตักจิ้มเอาก็ได้นะคะ ไม่ราดทั้งหมดก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ค่ะเราพบกับ NOIRRY Veggie Channel เมนูเจง่ายๆ ทำได้ที่บ้านคุณใน EP หน้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในเมนูหน้านะคะ สำหรับวันนี้โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ